สวัสดีจาก austria ยุโรปค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ ไปเที่ยวกลับมาแล้วนะคะ กลับมาจากอเมริกาแล้วเนาะ ไปก็เกือบ4อาทิตย์เลยนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงบ้านก็รีบเข้าสวนมาอัปเดตมาเบิ่งสวนครัวของเฮานะคะ ผักสวนครัวว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ ตกใจเลยค่ะพี่น้อง เข้ามาก็เหมือนป่าดงดิบเลยอะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงที่เราไม่อยู่บ้านกันนะคะ เนี่ยนี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ ช่วงที่เราบ่อยู่นะคะ เห็น เขาเจ้าบอกว่าฝนตกแล้วก็อากาศหนาวมากๆตลอด 2-3 อาทิตย์เลยนะคะ ดังนั้นก็คือ ไม่มีใครมาส่องสวน ไม่มีใครมารดน้ำผักให้ ผักของเราก็เลยเจริญเติบโต แบบว่าเป็นป่าดงดิบแบบนี้เลยค่ะพี่น้องเนี่ย จักอิหยังเป็นอิหยังล้มระเนระนาดหากันหมด คุมกันหมดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่จ๋าจะจัดการถอน คิดว่าจะรื้อออกทั้งหมดเลยนะคะ ที่เป็นดอกไม้หรืออะไรต่างๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าก็จะตัดดอกเขาทิ้งเช่นกัน เพราะว่าแม่จ๋าบ่ต้องการให้เขาดอกในช่วงนี้นะ จะเอาไว้ให้เขาดอกปีหน้าค่ะ ช่วงนี้ก็จะบำรุงต้นเขาไปก่อนเนาะ แล้วก็อันนี้บักขามเปรี้ยวนะคะเนี่ย ตอนนี้หญ้าในสวนก็รกมากๆ แม่จ๋าบ่กล้าผ่าหญ้าไป เพราะว่าคิดว่าโตทากมีแต่โตใหญ่ๆแน่นอนนะคะ แล้วก็หญ้ายาวสูงมากๆ อันนี้จะเป็นมะเขือเทศนะคะ หักระเนระนาดเหมือนเขาป่วยแล้วนะคะเนี่ย ก็คือเป็นเน่าเป็นแบบว่า บ่น่าจะกู้คืนได้แล้ว แม่จ๋าคิดว่าจะรื้อออกทั้งหมดเลย เบิ่งมะเขือเทศเสียดายแฮงพี่น้อง เพราะว่าช่วงที่เราบ่อยู่อากาศหนาวแฮง แล้วก็ฝนตกตลอดเลย ดังนั้นคือมะเขือเทศเราก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ ก็บ่น่าจะรักษาได้แล้วนะ รื้อออกทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็อันนี้คือ โอ้ ดกมากๆเลย เป็นมะเขือเทศที่เขาเกิดเองจากปีที่แล้ว แล้วก็แม่จ๋าก็เอามาปลูก แล้วก็บำรุงรักษาเขาเบิ่งแหน่ อันนี้ที่ขึ้นไปในซุ้มดอกไม้ที่แม่จ๋าเฮ็ดไว้เนาะ ก็ดกเช่นกันค่ะพี่น้อง มะเขือเทศดกทุกต้นแล้วก็สูงนะคะ น่าเสียดายมากๆ อากาศบ่เป็นใจเฮ็ดให้มะเขือเทศของเราเน่าทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นงานหนักเลยในช่วงที่เรามาถึงบ้านเนาะ ก็จัดการรื้อสวนก่อนเลย แล้วพ่อบ้านก็ต้องตัดหญ้านะคะ มื้อนี้แดดดีก็พากันซักผ้าแต่เช้าตากเรียบร้อย เสร็จแล้วแม่จ๋าก็เข้าสวนต่อเลยค่ะ จัดการรื้อสิ่งต่างๆ แล้วก็งานของพ่อบ้านก็คือเดี๋ยวเพิ่นจะตัดหญ้า ก็คือตัดก่อนรอบแรกนะคะ เพราะว่าข้างล่างน่ะเปียกมากๆ บ่สามารถที่ใช้เครื่องตัดหญ้าได้ ดังนั้นก็คือว่าตัดทีละครึ่งไปก่อนนะคะ ตัดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น แล้วก็ปล่อยให้ตากแดดจัก 2-3 แดด แล้วก็ให้เขาแห้งข้างล่าง แล้วก็เดี๋ยวจั่งมาทยอยตัด ส่วนงานของแม่จ๋าก็เนี่ยต้องรื้อทุกสิ่งทุกอย่างออกให้ทั้งหมดเลย แล้วก็ โครงการต่อไปของแม่จ๋าคือว่าปีหน้าเราจะไม่ปลูกอะไรเลยนะคะ ที่เป็นผักบ่ว่าหอมกระเทียมปีหน้าแม่จ๋าจะบ่ปลูกอันใดเลยนะคะ แล้วก็เมล็ดดอกไม้ เมล็ดมะเขือเทศ หรืออันใดต่างๆที่เขาร่วงหล่นแล้วก็เขาเกิดเองแม่จ๋าก็จะถอนทิ้งเลยนะคะ ถอนออกบ่ให้เขาเกิด เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านกลับมาสภาพบ้านสภาพสวนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นก็คือว่าตัดปัญหาตั้งแต่วางแผนตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยว่าแม่จ๋าก็หนึ่งล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปแม่จ๋าเดือนหน้าเนี่ยจะต้องเริ่มปลูกหอมปลูกกระเทียมแล้วเนาะถ้าอยากปลูกนะ แล้วก็หลังหิมะ ละลายเราก็สามารถเก็บได้นะคะ ดังนั้นปีนี้ก็คือวางแผนแล้วว่าจะเฮ็ดแปลงให้ว่างและไม่ปลูกหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็อะไรต่างๆก็คือ คิดว่าจะปลูกเฉพาะไม้ดอกที่เขาสามารถเกิดเองได้ แล้วก็ ที่เขากลับมาใหม่ในทุกปี แล้วก็ไม่ต้องการน้ำมาก แล้วก็จะมีกุหลาบ แล้วก็จะมีไฮเดรนเยียอิหยังประมาณนี้ที่จะให้เขาเกิดเองในปีหน้านะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆเบิ่งไปอีกเทื่อนึงนะคะ ว่าจะจัดการในสวนของเราได้แบบใดค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้แม่จ๋าก็ ขอจัดการรื้อต้นมะเขือเทศออกก่อนเนี่ย เขาเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย แล้วอีกสิ่งหนึ่งจะต้องเฮ็ดก็คือว่าหอมใหญ่นะคะ ที่เป็นหอมขาวหอมใหญ่อะเนาะ เขาแก่แล้วเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะต้องฟ้าวถอนออกมื้อนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวหัวเขาจะเน่านะคะ เพราะว่าต้นเขาตายหมดแล้ว แล้วก็ มัดกระเทียมที่แม่จ๋าตากแห้งทิ้งไว้ ตอนนี้ก็คือหล่น <laughs> อิหยังแตกซาแตกซายหมด เดี๋ยวแม่จ๋าจะมัดเป็นกระจุกกระจุกไว้เนาะ เอาไว้ถ้ากินนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะ อันไหนที่พอบำรุงได้กุหลงกุหลาบนี่ก็เดี๋ยวใส่ปุ๋ยใส่หยังเขา แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะรื้อ แบบว่าใช้เวลา2มื้อเลย เพราะว่าดอกไม้อิหยังต่างๆต้นใหญ่แฮงค่ะพี่น้อง และอีกอย่างรื้อแล้วก็ต้องขนไปทิ้งนะคะ แล้วก็ถ้าจะเอาใส่ถังขยะ เขาเจ้าก็มาเก็บอาทิตย์ละเทื่อ ดังนั้นแม่จ๋าบ่อยากรอนะคะ ก็เลยจะรื้อให้เสร็จในมื้อ2มื้อเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องขนไปทิ้งนะคะ ตรงบ้านเพิ่นบ้านตรงข้ามกันนี่แหละ และอันใดที่เป็นต้นอ่อนๆ กิ่งอ่อนๆ แม่จ๋าก็จะตัดเป็นน้อยๆน้อยๆ เฮ็ดเป็น ปุ๋ยหมัก เอาไปทิ้งใน ที่ทิ้งขยะของเรานี่แหละ เฮ็ดเป็นหมักเป็นหยังเป็นปุ๋ยหมักไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งอันนี้ เบิ่งสวนข้างบ้านทางนี้แฮงคักค่ะพี่น้อง จักว่าซุกินี่ จักว่า พริกหรือ บักอิหยังอะ บักอึนะคะ นี่ข้างล่างนี่เป็นป่าดงดิบเต็มไปหมดเลยเนาะ แล้วก็องุ่นนะคะ องุ่นของเรายังบ่ทันได้สุกดอก แม่จ๋าคิดว่านะ อ๋อ ซิมเบิ่งแล้วเปรี้ยวค่ะ แต่ว่าก็ดกคือเก่า องุ่นของเราก็บ่เป็นปัญหาใดนะคะ งามดีอยู่นะ ก็อัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะฟ้าวรื้อฟ้าวถอนฟ้าวลงมือเฮ็ดก่อนค่ะ เดี๋ยวจะบ่แล้วง่ายเนาะ คือเขารกเขาอิหยังหลายก็เกะกะลูกกะตาน่ะ <laughs> แม่จ๋าก็อยากฟ้าวเฮ็ดให้แล้วนะคะ และสำหรับคลิปที่เราไปเที่ยวอเมริกานะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะทยอยลงให้ได้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยว มีคลิปอีกเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราไปเที่ยวกันนานเลย แล้วก็มีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวที่แม่จ๋าถ่ายถึงไว้เนาะก็เยอะมากๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้คือเดี๋ยวแม่จ๋าขออัปเดตอันนี้ไปก่อน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะสลับกันกับการไปเที่ยวอเมริกาแหละ เดี๋ยวแม่จ๋าจะทยอยลงให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะ
햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다. 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보고 참 많이 변했단가. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼. 매일 널 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께란 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다. 두근거리는 가슴이 좋은 기분인 걸 느껴. 아주 작은 떨림도 잠에서 깨어나면 오늘 날씨 먼저 확인해 우산을 챙겨야 할지. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나 참 다행인 거야. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다. 내게 마지막 사랑이랍니다.
항상 곁에 있을게. 다가가서 말을 할 거야. 널 사랑한다고. 언제까지나. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같게 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다.